สบายดีพี่น้อง
ยังบ่อยู่ บ่คักใจไปยัก
ป้าแน่ก็ไปเทิงเรื่องเออข่าวพอเกี่ยวแล้วพี่น้องมาติดผักสบายดีเด้อพี่น้อง
ได้หกสิบโต
ยังบ่ได้แล้วเนี่ยเป็นนั่นน่ะ
ได้หาร้อยไป
จิหล่อนะเก่งเก่งเก่งป้าโธ่
มีมีเงินส่งอยู่ได้
ลงงัวพ่อ
เก่งอะไรนะ
ใส่ได้หนึ่งไหวบ่น้อย สี่สิบ มัน
ไป มึงต้องเฮ็ดแนวนี้มึงเฮ็ดแนวนี้แล้วมันบ่ได้อยู่นี่มันบ่ได้อยู่ง่ายๆหรอก มันมาเฮ็ดแบบนี้
ให้กูสู่คืนสิ
ไปใช้ใช้เงินค้ำเขากินจนเบิดใช้จนเบิด
เตะแห้งบ่
กูสู่คืนนะติคืน
ตีมึงแห้งบ่ยังวะ
เงินทางฟ้ากินจนหมดเลย
บ่แห้งบ่ได้
ถุงเต้า
มัน เอาขี่ไปทำงานกูว่า ยัดนี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่
ใช้มันกูก็บ่อยๆอยู่ นี่ไม่อยากหา เมื่อวานนี่ก็ซื้อยาให้กินแล้วสามสิบพัน เพิ่นสิไปตายหายแล้วเขาโอ้ยจวมท้องจุลอยอยู่ โอ้ยมันเฮ็ดใส่กูบ่มันเฮ็ดเอาบ่คือว่า มาพี่แล้วเมื่อคนเมื่อได้คุยว่า มันบ่เช้าซ้ำนี่กินเข้าไปก็ได้ก็ได้บ่เช้าก็เมื่อหาทักยาไปแล้วว่ะ มามัน
เคยขู่นะ
นี่แห้งมันพอซัดเข้า
มาดู
พังนี่
บาดเลย จนดึกจนได้มา
อาเบ สิเป็น
ตู้
ว้าย
เปิดเป็นกระไพที่กระไพ
นึกว่าเขาว่ามึงเก่งมึงเป็นมันก็ต้องอยู่แหละกูมาก็บ่เห็นว่ะ ใช่ เมื่อหยัง ไปหยังเรียกเรียกหยังหยังนาเด้อ
กรอบเนี่ยนี่ ขอบคุณ
เด็ดเท่า
เป็นให้หายหายว่าเว้ย
ป้าเท่าน้องหน่อยหน่อย
เท่า แม่ตาเอามาให้
ไม่ติดเสีย
หลายเติบแล้วนี่
คนที่รอใช่
ลาบหยองแล้วนี่โอ้ป่นที่รอสักคักปะยังบ่ได้ฮะ
นั่งคุยแก่
เท่ามาแบ่งให้เพิ่นพี่น้องลาบออกมาหน้า
พอได้เตะหรือได้มีอย่างนี้ให้ทีทีอะไรไม่เตะยัง ไม่เตะเขาเฮ็ดหยัง
น่ะป่าก็มาเลยเฮ้ยเริ่มมาแล้วได้ป่าน
ที่เขาคิดว่ามึงตายโจรไม่ได้เป็นโทษที่ก่อมันแล้ว
เริ่มมาแล้ว อุ้ยปลาซิวมาเลยเฮ้ย
อืม ผูกมาเลยตัวตัวมันจิหล่อหาร้อยตัวพี่น้อง
ห้าร้อยสี่สิบ
อันนั้นใส่ใส่แล้วเอาเมื่อให้ยายขัวกินแน่
หา หาร้อยสี่สิบตัวพี่น้องเอ้ยป้า
อัน
ดโถ
เหลืออะไรไหมเขาใส่ตู้เย็นถ้าโหลดบ่มา ถ้าโหลดบ่มาเลยสิใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ยเน่รถนี่ ยังชนะนี่นะมันมันมารถนี่
โอ้ยเพื่อสิใส่แหละ
ว้าย
อัน
ที่ไปส่งให้นะยังวะ
ครับเออพอถามไปส่งก็ได้
โอ้ยก็ขึ้นกันไป
อัน
ไม่ได้ย่าน
คันนี้ป้ามึงอะไรสิ เขาเขาจะโหลดมึงที่ไปเลยสิเอ้ย
เชิญ
เออ
ไปแบบบ่มาบ่แห้งอีสิสิเสร็จพวกเขา
เออรถก็ยังว่างไว้ให้อยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดไปที่ไปเฮ็ดที่อะไรแล้วเลยนะ
เวดดอกสำนึกผิดแล้วแหละชีวิตครอบครัว
น้ำหามันยัง เอารถไปขายปุ๊บปั๊บได้เงินไปสอบนี้ไปกรุงเทพไปเลยไปให้ไม่เลยก็แล้วจะขอห้าได้เว้ย
มากัด
เออ ไปเชื่อได้คนเดียวมาฟังความนี่
เริ่มมาแล้วเฮ้ย
อืม ชีวิตครอบครัว มีเตะมีตีกันแหน่ มีต่อยกันแหน่ บางครอบครัวแขวออกก็มี
สำเนาก็ยังมี
ซ้ำเน่าก็มี คุ้มตาเขียวก็มี ฉะนั้นเฮาบ่ต้องมองมันน่ะอันน่ะดอกพี่น้องแบบว่า
น้องพาเป็นไปจักนะ
ต้อง ฮะ
น้องพาเป็นไปจักนะ
<laughs>
อีซุย
พาลูกตีผัวแล้วหมอนี่ขึ้นทำ
เฮานี่ตีอีหลีนะเฮา อ้าวอันนี้มันเป็น ก็เอาสิแหล้วใช้วางได้ซะ
แล้วก็มาทิพย์หมอนึงเขาจะไปเลยจับกระเป๋าเสียพายไปเลยโธ่
แต่ให้ถือมันก็บ่ถือแล้วเฮ้ยตีกันนี่
เดี๋ยวข้างพาข้างไฟไปอย่างนั้นจะไป
ครั้งแรกบ่สี
ครั้งแรกแล้วนี่
ครั้งแรกบ่นี่ อย่าให้มีครั้งที่สองอีกนะ
อืม
เออ เย็บเฮ้อ อยากเขา
นี่ย่างไปย่างปลาอะไร
ยายแปรมีความคิดเห็นอะไร ลูกสาวกินตีน
ใครแน่ใจมันยังมีแห้งแน่นี่ก็ได้ เดี๋ยวมันแห้งเพราะว่าไม่แห้งแน่จักแล้ว
มึงมีแห้งติสี
บ่
โอ้ย สะพอเห็นซึมซึมมื้อนี้ซึมกูก็บ่ได้ถามแล้วว่าไผเป็นหยัง
อืม
นั่งไปนั่งอยู่เรือนโลดก็กลัวว่าเฒ่าไปก็นั่งซึม
ซุ่มอยู่บ่
อยู่ เออ กูก็หันลบคืนไปเบิ่งก็นั่งให้ซึมให้ซึมคึมอยู่ อันนี้ก็บ่ได้ถามแล้วบ่เฒ่าก็บ่ได้สะกิดสะกิดบ่ได้เล่าให้ฟังจักนี้ก็เซยอยู่แหล้ว
เหมือนเราแล้ว
ก็แนมเบิ่งหน้าพ่อเฒ่าอยู่ว่า
เราให้ทั้งเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะนั่นมันนั่นอยู่
เออว่าคือสิโพดบ่
แล้วก็เพิ่นนั่นอีกนะ
เออ
ดีเลยคุณยังแม่เขามันเห็ดอะไรวะมันมันมันไปมันบ่เห็ดนะ มันไปถึงมานะ
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ไปแล้วมันนี่ ไปทางไหนนะมัน
ไปก็สิไปเลาะข้างเนาะ
เหนื่อยหรอก <laughs>
ไปรอบข้างไปนี่ไปรอบนี้แล้วนี่ผมผมย่างก่อนนี่พ่อ
ใส่จิโร่ลูกพอได้หาเมื่อให้ยาย
เออไปก่อนเลย เออย่างก่อนรถว่ะไป
ขัวนะยายอันอันน่ะ
มัดหญ้าฉันใช้รถก่อนว่ะ
ขัวมันชี้ขอบขอบด้วยซุยให้ยายนะ
มาเขาเห็นอีกเลย
ใส่แป้งนัวใส่อันหัวผักเทียมใส่ใบอันน่ะ
แบบบ้านอีกเลย บอกช่างน้ำกลนอยู่แล้วท่านี่กันเลย
ใบพริกไทย
ไปเมืองเมืองเฮือน
ยายคูนเห็ดเมื่อนะมันอันนั้น
ไปข้างในเลย
มันอยากแหก
เฮ้ยมากินเลย ซิว
บ่ผ่านนะ
บ่แซ่บจะคุณขัวมื้อนี้นะฉลุยเฉลอยู่
จังได
เลยนะ
ไม่ใช่เกลือใช่เป็นนัวป่ะ
ใส่กับ
กินกินธรรมดาขัวจิหล่อมันต้องกินกับข้าวแบบบ่จ้ำแจ่วก็ได้นะมันจังคัก
เออ
อันนี้ อื้อ
กินแต่มันก็มันก็เผาโลด
เลยนะ
มันบ่แซ่บ <laughs> ยายคุณขัวมื้อนะคุณถอยทับเลยยายคุณขัวมื้อนะ
มัน มันไม่ใช่เหือ
มันอันนั้นเนาะเดี๋ยวคือจิหล่อตกน้ำเนาะ
เกลือนึงตัวมันเข้มอย่าไปใส่ลาย
เออ
มันเข้มเลยก็กู
แท้จิหล่อบ่ได้ตกน้ำ
<laughs> ยายแปร โอ้ย
เอาคือเอื้อยกูนะเด้อเอื้อยกูอันกูขวดเหล้าบ่ได้บ่ได้ใส่ขี้นะ สร้างกูเมื่อนี่กูไปกดร้อยห้าสิบกดไปให้เรา
บื้อเลยสิไปก่อนอีกมื้ออื่น
เออกลมาโลด
ตอนหาร้อย
ป้าน้องยูกิพี่น้องสั่งจิหล่อนำยายแปสองพันตัวพี่น้องเอ้ย หึบ่แม่นสองพันบาท <laughs> สองพันบาท
สองพันบาทบ่ได้ให้ขัวมีแต่หนึ่งเอา
แบบนี้แหละ
ฮะ
เฮ็ดแบบนี้แหละ
หนึ่งเอาแต่ว่า
เออก็แบบนี้แหละ
เออป่าเริ่มมา
อันขัวแล้วมันนั่นบ่แล้วแล้วฮะไปขัวคืนแล้วมันบ่แซ่บ
เออมีแต่หนึ่งหนึ่งพอดีมันสุกนี่แหละแล้วก็ใส่ตู้เวียน ค่าดอกกิโลช่วงนี้มันก็หลายอยู่
นึกคือทงยางมาเนาะคือใส่ขวย
ที่จริงก็บ่ได้
เนาะ
ฮะ
เนี่ยมันใส่บ่แล้วแล้วมื้อจะเอาเมื่อเนาะ
เออที่คันพ่อเฒ่าเลามาส่งก็เมือคันเลาบ่เมือแล้วก็มื้ออื่นที่จริงก็บ่ได้อยากเว้าดอกพี่น้องแบบว่า บ่ได้อยากเว้าดอกแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องแบบในครอบครัวนะพี่น้องแต่ก็เฮาก็พังผ่านๆไปเนาะ ก็ ให้เขาจัดการกันเองในครอบครัวเขา มันบ่ไหวเฮาก็จั่ง ตีมือเขามาใส่คันตราบใดที่เขายังไหวในครอบครัวเขาก็ปล่อยๆเขา เกิดจั่งซี้แหละ
ปล่อยไปซะก่อน
อืม ให้มันบ่ไหวในครอบครัวมันซะก่อนเฮาก็จั่งว่าตอนนี้ก็ได้เพียงให้กำลังใจ ผ่อนหนักให้เป็นเบาทุกครอบครัวย่อมมีการตบตีแต่อย่าตีแรงหลายใดคันตีจนเห็นเลือดนี่บ่ไหวเดะสิ <laughs>
ย่านแต่พ้นหาแล้วมา
ตัวเราเองก็พอได้แต่เบิ่ง พอได้แต่เบิ่งพอได้แต่ซอมเบิ่ง
อ้าวไปถิ่มรถเทคเนาะ
ว่ามันสิเกิดหยังขึ้น <laughs> คันมันหนักหนาสาหัสก็จั่งว่ากันใหม่
เริ่มมากินมาหลายแล้ว
คันส่ำยังอดยังทนได้ก็
ดีเอ้ย
อยู่กันไป หมดเท่านั้นแหละ
ให้จิรอนะลูกเมื่อให้ยายนะมันจะทำ เมื่อขวดแซ่บ
ความรู้สึกมึงเป็นจั่งใดซะตอนนี้
หึ
ความรู้สึกมึงเป็นจั่งใดตอนนี้
ตอนนี้กูเครียด
มึงเครียด
เออ ตอนนี้กูยังเครียด กูบ่ได้ว่าน้ำมันแต่เช้าแต่แต่เมื่อคืนพู้น
แต่ตีหนึ่งพู้น
ตอนกูยัง เออ กูยังอันเครียดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
คันผัวมาง้อก็ดีแม่นบ่
ทางนี้ก็เยี่ยงไฟหาแล้วอย่างอีซีไปผูกคอตาย
ไผ
ว่ากัน มันย่างไปทางใดแหละอีแม่มันว่ามันก็ย่างไปนี่แล้ว
หาเด้มาแล้วเด้นะ
เครียดเหรอ บ่ได้แม่นได <laughs>
ไผน่ะ
เจ๊สาย แต่จมหาคือมึงสาดิคือบ่ได้จม
ได้ที่ได้อัน อันวันชิ้นแหละตัวเองว่าบ่ได้เห็ดต้นน้ำตาทอง
เช้าเอ้ยพี่เอ็กเมแกน่ะ เป็นจังไดว่าซั่น
แล้วมึงบ่ได้เว้านำตั้งแต่เมื่อคืนนี้
อืมแต่เมื่อคืน
เพิ่นไปบ่มาบ่ทำอิฐต้นปลายสาเหตุนะ
เออไปบ่มาแล้ว
ใส่ที่หล่อให้ป้า
ไปบ่มาจักเทื่อนั่นแล้ว เก้าโมงสิบโมง
อืม
เรียนมาแล้วกูละว้าวบัดนี้
อืม เออมึงละหายบ่บัดนี้
เออกูแล้ว กูบอกความดีกูบ่ได้ให้กูบอกความดี
อืม อืม
กูได้เสียงสิตู
อืม
เรื่องของเรื่อง
แล้วมึงบ่เห็นได้จากว่าลาโดดมาเตะมึง
บ่ได้โดดแห้งดอก
เตะ
เฮ็ดเฮ็ดบ่แห้งดอก
เตะหยอกบ่จัก
แต่มันก็บ่ได้ปานใดดอกมันก็เตะบ่แห้งกูก็บ่ได้เตะปานใดดอกบ่ได้เจ็บซ้ำว่ะ
เป็นอะไร จับจับ เป็นอะไรเฮ้ย บ่สบาย บ่สบายนะเป็นอะไร
อืม
บ่เป็นอะไรเอาบ่สบาย ดีใจบ่มาถามเนี่ยกินมา เอาใส่ถ้วย กิน
ก็สิใส่แล้วพี่น้องเฮาน่ะสิบ่ได้อยู่ใส่ซอยมันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโปรตีน
เฮาน่ะสิเมื่อยามมันค่
กระดงหรือโปรตีน กระดง เป็นยาหุ่นแห้งใครยุบเป็นยาหุ่นแห้งใกล้แล้วบ่กินยาแล้ว
ำจมพี่เจ้าก็ได้ได้อุ้มๆอยู่
มันเศร้าเอง บอกเป็นสิเฮ้ยเป็นละเศร้าเองอีแห่งจากเพียงในเจ้าทำอะไรเป็นหนักเป็น
ห่วย เอาไว้แต่ได้เดียวและสะท้อน
มาจริงไหมห้างบ่
ขี้เดียดเสียงหัวเด้
เอ้าก็ไปจี้ไปทางโต๊ะมันจังนั้นเศร้า
งานแล้วนะพี่
มีหยังกิน
ปลา ปลามาเลย
สั่งก็สั่ง บ่ได้แค่
แค่ มาแล้วเด้มาสิตายเท่านั้นละสาว
เชื่อ
สาวมาเบิ่งให้
เชื่อ
ตายเลย
เชื่อ
เอาพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้ลาคลิปส่ำนี้แหละพี่น้อง
ว่าสองคนน่ะได้หาร้อยพุ่นติ
บ่
มาเก่ง
บ่ได้ฮอดห้าร้อยนะ สองร้อยหนึ่ง
ขอบคุณป้ายุกิหลายๆที่ซื้อจิหล่อซอยเพิ่น
บ่หยอกเจ้า
สองพันบาทพี่น้อง นี่
ไปกินอยู่บ่
เอามาใส่แหละป้าทุกคนกดๆพี่น้อง
แล้วก็หนึ่งเขาอยู่บ่แปล
ก้นบักตรงๆพี่น้องเอ้ย
มาเยี่ยมยามเบิ่งเอฟ
อ
ซี กันแท้บ่ได้มามื้อหนึ่งสองมื้อก็ถามหาโลด
ืม
ไปหายายแปรแน่เป็นอะไรอยากเห็นยายแปรพุ่นว่ะ
ไหนพี่น้อง
บางวันก็เวลาเฮาว่างเพิ่นผัดบ่ว่างเด้พี่น้องคันมาก็สิบ่พอ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะเฮ้ยมันขุดตามโคกอยู่นี่เนาะ
เออ ตามโคกตามอันนั้นเด้
แถวแถวหน้ามึงนี่ไอ้นะ
มันก็ไกลเนาะ
เออแถวหน้านี่แหล้ว
อืม
ถ้ามายามมื้อก็พอ
งามพี่น้อง มึงจะหีดเอาเด้อแบบเจาะใส่กดมันหน่อยตะรั่วตะรั่วออกบ่ต้องหีดน้ำมันมันสิออก
ว่าฮีบ่
หมดแล้วบ่สิไปหีดได้หีดน้ำมันมันก็ออกอะ
ที่มันก็ออกแล้วน้ำมันมัน
ยายแปรใส่ขี้มีแต่อยากหีดเด้อไผพาเจ้าเฮ็ดเด้อ บ่ให้หีดให้ใส่เอา ใส่เอา ใส่ก้นมันออกหน่อยๆนี่ หีดแล้วน้ำมันมันออกนี่นี่
เป็นไงเอาไปถึงแล้ว
งามตัวพี่น้องหึ
คอมันบ่ได้ออกบ่
มันมา
เอาพี่น้องเอ้ยส่ำนี้แล้วจ้า
อีหยังคอมัน